อันเนี้ยนะ
น้ำกะทิอมภาวา
น้ำกะทิเอา เยี่ยมาก เร็วมากพักมึงงี้สิ
นมตามะลิ
นมตามะลิปีแม่งใหญ่ไข่พ่อมโตทำมาโลให้พ่อมกิน อ่ะเอาเลยค่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหีตากีแห้ง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าตาอีขนเพชรเย็ดกันกระจาย
มีขายไหมเนี่ยที่เนี่ย
ไม่มีไม่มีใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่ผ่าน QC เพราะมีงู
อีก
แก ขอโทษขอโทษ ได้เลย ขอบคุณนะคะ
ไม่สวย
ไม่สวยเหมือนหมา ได้ไหมน้ำ
อีก
แก อร่อยมากอร่อยมาก
รสชาติเหมือน
รสชาติเหมือนหีอ่ะ อร่อยอร่อย มาที่อยู่ไหนมาเจอกันเร็วๆตอนนี้นั่งมอเตอร์ไซค์เย็ดกันมาเย็ดกันที่นี่มาเจอกันเร็วๆตอนนี้
มาเย็ด
มาเจอกันตอนนี้ เร็วๆ
มามาสิ
มาเย็ดกันที่นี่ มาเจอกันตอนนี้เลยเดี๋ยวออกข้ามมอไซค์วินให้